โปหน้ามาดิ
แย่อะไร
เล่นแต่เกม
แย่
อืม
หนูไม่ได้เล่นแต่เกมหนูเรียน
อ่ะ ไหนว่าไม่เล่น
หนูบอกว่าหนูเรียนไม่ใช่
โย
หนูบอกเรียน
เรียนวิชาอะไรบ้าง
เรียนวิชารายวิชา
ไล่มาดิ
คณิตภาษาอังกฤษ การงาน แนะแนวชมรม
วันนี้มีการบ้านหรือเปล่า
ไม่มี คุณครูใจดีไม่ให้งานนะ
จริงนะ เสาร์อาทิตย์นะไม่มี
ใช่
โอ้ยสบายแล้วแต่แม่มี
ทำ ทำไมอะ
เรียนพิเศษให้ไงสมุดเรียนพิเศษข้างหลัง ต้องเรียนพิเศษแล้ว
เว้าฮอดเว้าเล่า
อืม
<laughs> ยายสมบัติมาแม่มาแม่ตา <laughs> ห้องเอิ้นตา โอ้ยมีไส้เผือกด้วย
อืม
มีใจอะไรบ้างขอข้าวโพด
ข้าวโพดหาดูก่อน
อืม
ข้าวโพดไม่มีครับโอ้มีหนึ่งคู่อ่ะ
อ่า
อืม <laughs> ร้อน
<laughs>
อืม
แม่มีมะละกอของแม่
ครับ
โยกินนี้ก่อนค่ะกินมะละกอของแม่
อืม
อ่ะโชว์ดิโชว์กิน skill การกินดิ
อืม เอาเลยร้อนๆเลยดี
หนูกินไม่ได้
เอาฟันจอบสับเลย
อ่ะซับ
ฟันจอบสับเลย
เดี๋ยว เด็ดกัน
<laughs>
เด็กหิวหลังเลิกเรียน
มา
อ้ำเลยมันจะหยุดใส่รถลูก
ดูดเลย น้ำลายจะไหลก่อนว้า ว้า <laughs> บายบายก่อน
อ๋อ
บ๊ายบายครับ